เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองนะก็ยังอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตอนเช้านะแดดยังอุ่นๆ เรื่องของปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิดได้อย่างไรเนี่ยมีมุมที่ละเอียดอ่อน เยอะมากนะต้องต้องระมัดระวังนะ อย่างคราวที่แล้วแสดงธรรมแล้วก็ท่านกงสุลที่แฟรงก์เฟิร์ตมาฟังนะ ท่านก็ยกมือว่าไม่อยากกลับมาเกิดก็เลยอธิบายเรื่องการเกิดนะ อย่างมีผู้ทูลถามพระเจ้าว่าการเกิดเป็นของใครพระเจ้าข้านะเจ้าก็ตอบตั้งคำถามผิดนะ หรือมีผู้ถามพระสารีบุตรเนี่ย ชาติการเกิดเนี่ย บุคคลทำเองใช่ไหมบุคคลอื่นทำใช่ไหม ทั้งบุคคลทำเองบุคคลอื่นช่วยกันทำใช่ไหมอย่างนี้ แต่ก็ตอบว่าชาติไม่ใช่บุคคลทำเอง การเกิดไม่ใช่เราทำนะ แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นทำ แล้วก็ไม่ใช่เขากับเราช่วยกันทำให้การให้เกิดการเกิดนะ แต่มาจากตัวภพอย่างนี้ นี่คือว่าภพที่บอกเนี่ยก็ต้องรู้จัก สภาวะนะ ภพมีการก่อกรรมเป็นลักษณะ เพราะฉะนั้นภพก็ไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำ ไม่ใช่ทั้งบุคคลทำเองและบุคคลอื่นช่วยกันทำนะ มีเป็ดมาว่ายน้ำ ก็ไปดูเป็ดนะก็ไม่ใช่ไม่ใช่เป็ดเป็นคนทำให้เกิดการเกิดนะ แต่การก่อกรรมต่างหากใช่ไหม ที่ทำให้เกิด เกิดอะไร อธิบายให้ท่านกงสุลฟังนะ การก่อกรรมดี ที่ท่านกงสุลมางานทำบุญเนี่ย ก่อกรรมดีมันก็เกิดหน้าตาที่สดใสตรงนี้เดี๋ยวนี้นะไม่ได้ตายแล้วเกิดเห็นไหมที่ที่ที่ถามว่า มีใครไม่อยากกลับมาเกิดบ้างท่านก็ยกมือนะแต่ไม่ใช่เราเกิดนะหรือไม่ใช่เขาเกิดแต่ไม่ใช่ว่าตายแล้วเกิดนะ ไม่ใช่ตายแล้วเกิดใหม่ ไม่ใช่ตายแล้วสูญแต่ภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี หรือก่อกรรมดีพิจารณาดูนะแล้วก็เกิดรูปขันธ์ตรงนี้ไหม ที่สดใส เกิดสุขเวทนาขันธ์ใช่ไหมการเกิดของขันธ์ห้านะเกิดความจำที่ดีความคิดที่ดีวิญญาณโลกที่ดีนี่เกิดไหมเกิดนะแต่ไม่ใช่คนเกิดนะเกิดมาจากการก่อกรรม เพราะฉะนั้นถ้าก่อก่อกรรมอกุศลโลภโกรธหลงเอาโกรธแล้วกันนะเกิดไหมเกิดเกิดรูปที่เศร้าหมองเกิดทุกขเวทนาเกิดความจำไม่ดี จำจำเรื่องที่ต้องโกรธจำเรื่องขัดใจ ความคิดที่ไม่ดีความคิดเรื่องไม่เป็นดังใจใช่ไหมวิญญาณก็รับรู้ ไอ้ รูปเวทนาสัญญาสังขารเหล่านั้นใช่ไหมที่เศร้าหมองแล้วก็เกิดเดี๋ยวนั้นเนี่ย แล้วก็วันนึงก็เกิดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วใครเกิดล่ะ ใช่คนสวิตเซอร์แลนด์เกิดไหม มีเสียงหมาเห่าเนี่ย ทะเลาะกันนะ ก่อกรรม โกรธกันแย่งอาหารกันบ้าง อะไรบ้างนะ สุนัขนะมันก็เกิดรูปที่เศร้าหมอง เกิดทุกขเวทนาความจำความคิดวิญญาณที่เศร้าหมองแต่ไม่ใช่หมาเกิดนะหรือเป็ดแย่งอาหารกัน ก็เกิดรูปขันธ์ที่เศร้าหมองเกิดทุกขเวทนาความจำความคิดวิญญาณที่เศร้าหมองใช่ไหมแล้วใช่เป็ดเกิดหมาเกิดไหม นกก็มีนะแถวนี้เดี๋ยวก็ไม่ใช่นกเกิดนะ แย่งอาหารกันแย่งกิ่งไม้กัน การเกิดเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่ได้มีใครเกิด เป็นการเกิดของขันธ์ ห้า ซึ่งก่อเกิดไปจากการก่อกรรม แล้วค่อยเน้นให้ดูนะ ภพนี่มีการก่อกรรมเป็นลักษณะ มีการทำให้เกิดเป็นหน้าที่ปรากฏเป็นกุศลอกุศล แล้วก็มีคำอีกคำนะอัพยากฤตอย่างหลวงพ่อนั่งตรงนี้นะ เรียกอัพยากฤตคือคือเกิดรูปขันธ์ที่เป็นกลางๆไม่ดีไม่ชั่วเห็นไหมแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงพ่อเกิดเท่านั้นทีนี้มันเป็นกลางๆเกิดเวทนาขันธ์ที่ไม่ดีไม่ชั่วเห็นไหม เกิดความจำที่ไม่ดีไม่ชั่วเกิดความคิดที่ไม่ดีไม่ชั่ว เกิดวิญญาณเนี่ยมือถูกกันตาเห็นรูป มันเป็นแค่สักแต่ว่าวิญญาณขันธ์อะไรใช่ไหม ยกมืออย่างงี้ไหม เกิดรูปขันธ์แต่ไม่ใช่รูปขันธ์ที่ดีที่ชั่วแต่ถ้าไป ยกมือไปตบใครนี่ก็เป็นเป็นอกุศลกรรม ยกมือไปให้อาหารใครให้อาหารเป็ดก็เป็นกุศลแต่ยกมืออย่างงี้ ก็เป็นแค่อัพยากฤตเขาเรียกเป็นแค่กิริยานะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นแล้วว่าการเกิดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นของใครทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันนะ สมัยพุทธกาลก็ไม่ใช่ใครเกิดแล้วก็ไม่ใช่ใครตายนะ มันมีแต่การก่อกรรมที่ทำให้เกิดการเกิด ส่วนการก่อกรรมนั้นก็ไม่ใช่คนก่อกรรมอีกนะเห็นไหม พอเป็นของใครพระเจ้าข้าตั้งคำถามผิด อย่างที่ภาษาลูกภพก็ไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำ ไม่ใช่เขากับเราช่วยกันทำด้วยมาจากอุปทานที่ยึดมั่นนี่ไง งั้นถ้าอุปทานดับมันจะกลับมาที่เดิมแล้วนะ กลับมาที่เดิม ที่เราพ่อบอกมันก็การก่อกรรมตัวนี้ก็เลยไม่มีนี่ไงหลวงพ่อนั่งตรงนี้ จะก่อกรรมกับเป็ดกับคนสวิตไหม ก็ไม่มีการก่อกรรมว่านั่งตรงนี้จะเกิดบนสวรรค์ตกนรกไหมมันก็ไม่มีกัน เนี่ยก็ยอมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วใช่ไหม กิจที่ควรทำได้ทำจบแล้ว กิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีนะก็จะไปจบที่เดิมนะหลวงพ่อก็มาเดินจงกรมเมื่อคืนอยู่แถวนี้ ถึงสี่ทุ่ม เดินไปก็ตรงนี้ก็ไม่มีอุปทาน ตรงนี้ก็ไม่มีสวรรค์นรกตรงนี้ก็ไม่มีสวรรค์นรกมันไม่มีมาก่อนใช่ไหมที่ว่าอุปทานไม่เข้ามาเพราะมันไม่มีมาก่อนนี่ไง ภพมันก็ไม่เข้ามาเพราะมันไม่มีมาก่อน ชาติสวรรค์นรกมันก็ไม่มีมาก่อนชาติมันก็เลยไม่เข้ามาเห็นไหม เนี่ย ก็อันนี้ก็เห็นว่าคำว่าชาติไม่เข้ามาก็ได้เหมือนกันนะเพราะเพราะมันไม่มีมาก่อนสวรรค์นรกนะ อันนี้ก็จะมาจบที่ปลายทางที่เดียวกันนะพยายามชัดว่าชาติสิ้นแล้วอย่างนี้ กิจที่ควรทำได้ทำจบแล้วกิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีนะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ ได้ปฏิบัติทุกๆแง่มุมให้ละเอียดอ่อนแล้วก็ สามารถทำให้ถึงมรรคผลนิพพานในปัจจุบันได้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด